นะครับท่านตรวจสอบและบัญชีจังหวัด ตรวจสอบและบัญชีสหกรณ์จังหวัดสมุทรสาครนะครับท่านผอ ท่านผอ โคกขามนะครับ ผอ.บ้านไร่นะครับนิคมบ้านไร่ดูแลเรื่องที่ ที่นิคมที่สหกรณ์นะครับ ท่านผู้อำนวยการ ท่านผู้กำกับฝ่ายบริการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรสาครนะครับแทนท่านผู้การท่านรองผู้กำกับนะครับกับ ท่านประธานสหกรณ์ทุกท่านเลยนะครับจำได้เฉพาะท่านประธานสหกรณ์ กระทุ่มแบนกับประธานสหกรณ์ เป็นประจำและก็คณะกรรมการสหกรณ์ทุกท่านที่มาร่วมวันนี้ นะครับและก็สำคัญก็คือท่านผู้อำนวยการโรงเรียนพร้อมด้วยคณะครูอาจารย์และก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ วันนี้ขอชื่นชมอย่างยิ่งนะครับโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนดีระดับ ระดับจังหวัดไม่ใช่ระดับอำเภอระดับตำบลและระดับจังหวัดระดับประเทศ วันนี้ต้อง ขอประทานอภัยแทนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับท่านติดราชการ เลยมอบให้ทางผมไพฑูรย์ มหาชื่นใจปลัดจังหวัด มา ทำพิธีเปิดนะครับเป็นประธานในงานเปิดวันเจ็ดมิถุนายนวันสหกรณ์นักเรียนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในครั้งนี้ เรียน ในแต่ละชั้นนะครับเพื่อมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน นะครับสำหรับการจัดการเรียนรู้งานสหกรณ์ในโรงเรียนของจังหวัดสมุทรสาคร ถือเป็นการเรียนรู้ตามรอยพระยุคลบาทในเรื่องการสหกรณ์ตั้งแต่ยังเด็ก เมื่อเติบใหญ่จบการศึกษาสามารถเข้าสู่ระบบสหกรณ์ ที่มีอยู่ใน ระดับโตขึ้นได้ด้วยดีนะครับเพราะว่าเรามีพื้นฐานตั้งแต่เป็นนักเรียน นะครับรวมทั้งการสหกรณ์ในโรงเรียนยังเป็นเรื่องที่ ทุกโรงเรียนสามารถจัดการเรียนรู้ได้เพื่อให้มีความสอดคล้องกับปรัชญาการศึกษาในปัจจุบัน ที่เน้นให้ผู้เรียนมีบทบาทสำคัญในการเรียนรู้ด้วยตนเอง รูปแบบการเรียนรู้ที่ต้องปฏิบัติงานจริงอย่างสอดคล้องกับวิถีชีวิตชุมชนและองค์กร